สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำการใช้จักรเย็บผ้าสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะ อันนี้ส่วนประกอบสำคัญของจักรเย็บผ้านะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเลือกลวดลายของผ้านะคะ บิดไปก็จะเป็น A B C D E นะคะ ต่อไปเป็นปุ่มปรับความยาวของฝีเข็มนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มปรับความกว้างของฝีเข็มนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นปุ่มที่เวลาเราเย็บถอยหลังหรือย้ำเราก็จะกดปุ่มนี้ ต่อไปก็จะเป็นที่สนเข็มนะคะ หลังจากนั้นก็ข้างล่างนะคะก็จะมีคันบังคับด้วยเท้านะคะ ก็คือเหมือนเวลาเราเหยียบเวลาเย็บนะคะ เหยียบเหมือนเหยียบรถเวลาเราขับรถนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดสวิตช์ซึ่งจะอยู่ด้านข้างๆข้างขวานะคะของเครื่อง ปุ่มเปิดปิด ถัดไปนะคะข้างบนก็จะเป็นล้อมือหมุน เวลาเราจะหมุนเพื่อที่จะบังคับก้านบังคับด้ายนะคะ ก็จะขึ้น ตอนนี้เราก็จะมากรอด้ายก่อนนะคะ ก่อนที่จะเย็บเนี่ยก็ต้องกรอด้ายไว้ก่อนนะคะ การกรอด้ายก็จะมีกระสวยนะคะ กระสวย แล้วก็จะมีรูเล็กๆที่กระสวยนะคะ ก็จะใส่ด้ายในรูของกระสวยก่อน แล้วก็กดลงไปนะคะ แล้วก็ผลักไปด้านขวามือ หลังจากนั้นเราก็เว้นด้ายไว้นิดนึงนะคะ แล้วเราก็เปิดสวิตช์เครื่อง แล้วเราก็เหยียบคันเร่งนะคะ เหยียบคันเร่งประมาณสักสองสามรอบนะคะ แล้วก็ตัดด้ายออก ให้เหลือนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็เร่งเครื่อง เหยียบไปจนด้ายเต็มกระสวยของเรานะคะตอนนี้ด้ายเต็มกระสวยแล้วนะคะ ก็จะผลักมาด้านซ้ายมือ แล้วก็ตัดด้ายออกให้เหลือประมาณสองนิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็เปิดฝา เพื่อที่จะเอากระโหลกเนี่ยมาข้างนอก แล้วเอากระสวย ที่เราได้ใส่ด้ายเข้าไปแล้วเนี่ย เอามาใส่ในกระโหลก แบบนี้นะคะ จะมีช่องเล็กๆอยู่นะคะ แล้วเอา ด้ายเนี่ยเว้นไว้ประมาณสักสามนิ้วแล้วก็ปล่อยไว้นะคะ แล้วก็ดันกะโหลกเข้าไปข้างในให้ดังกดแล้วดังปึ๊ก หลังจากนั้นนะคะเราใช้หลอดด้ายใส่ลงไปในแกนตั้งหลอดอันที่หนึ่งแล้วก็นำด้ายใส่ในรูของแกนตั้งหลอดอันที่สองนะคะ จะมีรูเล็กๆอยู่ ใส่เข้าไปในรูเล็กๆ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ จะไปแบบ ช้าๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็หมุนล้อมือหมุนด้านเข้าหาตัวนะคะ ก้านบังคับด้ายก็จะขึ้นแล้วเราก็ใส่ด้ายเข้าไป แล้วก็ หลังจากนั้นก็ลงมาตรงจะมีที่ประคองด้ายอยู่สองจุดนะคะ ข้างล่าง แล้วก็จะมาเป็นที่สนเข็มนะคะ นี้นะคะ แล้วก็ไปด้านหลังอีกนิดนึง อ่า แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการสนเข็ม เอามือนะคะไปหมุนที่ล้อมือหมุนด้านข้างก่อนนะคะ เพื่อให้เข็มเนี่ยอยู่สูงที่สุด อยู่ในจุดที่สูงที่สุดแล้วก็กด ที่สนเข็มลงมานะคะ นิ้วมือนะคะ จับด้ายแล้วก็ดันไป อยู่ตรงจุดที่เป็นรูเข็มนะคะ ก็จะมีตะขอเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะคะ มันจะเกี่ยวด้ายของเราเนี่ยเข้าไปในรูของเข็มนะคะ หลังจากที่ด้ายนะคะอยู่ในเข็มเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ มือซ้ายของเรานะคะ ดึงด้ายไว้แล้วก็ใช้มือขวาเนี่ย หมุน ล้อมือหมุนนะคะ มา เข้าหาตัวนะคะ เข็มก็จะลงไปด้านล่างนะคะ เพื่อ ไปรับด้ายที่อยู่ในกระสวยของเรานะคะ ให้ขึ้นมาข้างบนนะคะ หลังจาก เมื่อด้ายขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีด้ายสองเส้นแล้วก็ นำไป ไว้ด้านหลังเยื้องๆนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมเย็บได้เลยค่ะ รุ่นนี้เป็นยี่ห้อจาโนเม่นะคะ พี่เปรี้ยวใช้มาประมาณห้าปีกว่าแล้วค่ะ ก็ใช้ดีมากแล้วก็สามารถโพ้งได้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ เป็นมือใหม่นะคะกำลังใช้จักรเย็บผ้าอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปอีกค่ะ สวัสดีค่ะ